ค่ะ วันนี้ติ๊กอยู่กับท่านเกษตรอำเภอค่ะ ท่านสุพิศนะคะ มาจากอุบลราชธานี
สวัสดีครับพี่น้องครับ
โอ้ตายแล้ว คนบ้านเดียวกันพ้อกันยังไงนี่
เอ้า
มาจังใดมาได้จังไหน
มา มาจากอุบลนั่งรถไฟมา
อ๋อนั่งรถไฟมาด้วยไม่ได้ขับรถมาด้วยนะ
บ่ครับ นั่งรถไฟมานอนแล้วก็เอ่อนอนรถไฟมา แล้วก็นั่งรถทัวร์มาจังหวัดตราด
คืออุตส่าห์ปานานมาเฮ็ดอีหยังมื้อนี้มาเฮ็ดอีหยัง
โอ้ย อยากฮู้เรื่องของทุเรียน
โอ
ทุเรียนฮู้แล้ว
้
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเรื่องโรคหรือว่าการจัดการมันเป็นจั่งใดก็เลยตั้งใจมา
อ๋อ ค่ะ มื้อนี้มาเรียนกับท่านตะวันท่านปัณวัฒน์ชุมทองค่ะ ก็เป็นระบบ iAT นะ มาเจอท่านประธานอาทิตย์มโนในท่าน <laughs> ท่านปัณวัฒน์กำลังใส่ปุ๋ยเองด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ธรรมดาค่ะ ก็เกษตรอำเภอเราก็มาเรียนรู้กับท่านรองตะวันคือนักวิชาการของระบบ iAT แสดงว่ามีอะไรที่ดีดีจังใดให้เราบอกให้พี่น้องป่องปายให้ฟังเนี่ย
ก็เห็นว่าเอ่อที่จริงก็มักเคมีอยู่ แต่ว่ามื้อนี้เอ้อมื้อมื้อก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเชิงวิชาการเรื่องทุเรียน แล้วก็ใช้ระบบ iAT ระบบ iAT คือใช้อ่าบ่ใช้เคมี แต่ว่ามีเป็นอินทรีย์กับเคมีแล้วก็ใช้เชื้อโรคฆ่าเชื้อโรคซ้ำซ้ำซ้ำที่จำได้ก็คือว่า เออมันก็ดีเราก็บ่ต้องใช้ยาฆ่าราแม่นฆ่าราฆ่าโรคใช้แต่ยา อันนี้เราใช้เราก็ปลอดภัย
แม่นแล้ว
เออที่
ชาวสวนปลอดภัย
เออชาวสวนปลอดภัย คนเราแม่นได้แต่เงินหลายๆแล้วก็โทษนะ
ค่ะ
อ่าเอาไปเข้าห้อง ไอ ซี ยู บ่เป็นท่าเดะเนาะ
แม่นเออ
เอออันนี้ใช้แล้วปลอดภัย แล้วก็เห็นว่ามันก็ได้ผล
ค่ะ
ได้ผล
ได้ผลมาหลายสวนแล้ว
โอ
โอ้ยห้ลายพันสวนแล้วจากภาคใต้
ท่านผอ ท่านผอติ๊กมาประจำอยู่ภาคตะวันออกนี่
อยู่ตะวันออกอยู่ภาคใต้ไปเบิดอยู่ภาคอยู่อุทัยธานีก็มีได้ทุเรียนน่ะ
บ่
ค่ะมีทุกจังหวัดจะบอกว่าอ่าเกษตรกรหันมาปลูกทุเรียนกันหลายเขาก็เลยได้เอาข่าวดีๆจากระบบ iAT มาเผยแพร่
ครับ ผมก็ว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ค่ะ
พี่น้องนะครับลองมาเปลี่ยนเบิ่งครับ
ค่ะ
ระบบ iAT จากบริษัท iAT สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นบริษัทที่มีอินทรีย์ใหญ่ที่สุด แล้วก็อ่าบริษัทอ่านี่ที่ว่ามีเครือข่ายทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
มีคลังทั่วประเทศ
ค่ะ
มีคลังหลายบ่ครับ
อ่า มีคลังสินค้ามากกว่าร้อยคลัง
อืม
มีนักธุรกิจ iAT หลายพันชีวิตที่มาฝากเขาเรียกอะไรอ่ะคือมามาทำมาหากินกับเฮาเนาะเป็นพี่น้องเดียวกันอ่ามีมีกินมีใส่มีอยู่มีกินกับระบบ
อืม
iAT หลายหลายค่ะว่าอาชีพขายปุ๋ย
คันคันพี่น้องอยากอยากใช้ตัวนี้นะเฮ็ดจั่งใดครับ
ค่ะ สมัครสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้สองสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สองร้อยเก้าสิบเก้ามาเป็นมาเป็นทุนส่วนน้ำน้ำกันขยายงานในทั่วประเทศ
โอ
ขยายงานภาค้อีสานภาคใต้ภาคเหนือภาคมีบัดคลังสินค้าเขามีบริการส่งสินค้าให้ทั่วประเทศ
คันอย่างอย่างคุณติ๊กนี่เบอร์เบอร์โทรเท่าใดน้อ
อ้าวศูนย์หกห้าสอง ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก เก้า โทรสอบถามได้ตลอดเวลาอ่ะท่านท่านล่ะเบอร์โทรท่านสอบถามได้เลย
เออ ของของผมก็ศูนย์เก้าสี่สี่เจ็ดห้าเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด
นี่ <laughs> ขอบคุณหลายๆมือนี้ขอบคุณท่านนายอำเภอ
เอ้ย
ท่านท่านอำเภอ
นายอำเภอเกษตร
ท่าน นายอำเภอเกษตร
เอ่อบ่ อดีตครับอดีต
อ๋อเป็นอดีต
อดีต
แต่แต่จะบอกว่าลาออกมานะคะ ลาออกมาขายปุ๋ยพะนะเฮ็ดจังใดจังค่อยคิดจังใดจังว่าลาออกฝ่าวไล่ลาออกแท
ว่าก็อ้ยากลาออกมา เห็นว่าตัวนี้เป็นอาชีพที่
จ้ะ
มั่นคงนะครับอายุอายุนี่หกสิบแปดแล้วเนี่ยก็ยัง้
ค่ะ อู
ยังยังบูอยู่ก็
ยังบูได้
เอ่ออยากมาขายอยากมาเพราะว่าม่วนนำได้ขายนำได้ซอยพี่น้องนำแล้วก็พี่น้องก็ปลอดภัยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็
ค่ะ ค่ะ แม่นแล้ว ค่ะ ค่ะ
เป็นตาได้บุญนำอยู่เดะ
แม่น
เออ
ติกว่าติกดีใจได้อายุส่ำนี้ยังอันบ่มีความรู้นักวิชาการบ่เป็นบ่ได้จบเกษตรมาแต่ได้มาอยู่อาชีพขายปุ๋ยเป็นผู้หญิงขายปุ๋ยแต่ฉันฉันภูมิใจเนาะได้ช่วยเกษตรกร ให้เขาไหลลดต้นทุนได้เพิ่มกำไรแล้วบางคนที่เขามาขายน้ำเฮานะเขามีอยู่มีกิน
แม่น
มีกินมีใส่ลงทุนสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาเป็นหุ้นส่วนกับระบบ
แม่น
iAT มื้อนี้เชิญชวนพี่น้อง
ครับเชิญชวนพี่น้องนะครับ สมัครเข้ามาอ่า รับรู้ก่อนก็ได้อ่า
ค่ะ
แล้วก็คันอยากรู้จริงๆก็ติดต่อพ่อติ๊กหรือทั้งทั้งผมสุพิษก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์โทรที่ให้ไปแล้วนะครับผมโอ้ย
ค่ะเนาะ ถ้าจำเบอร์โทรไม่ได้กลับไปดูย้อนหลัง
เออขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับ บุย มันดีตอนบุยเนี่ย